มาประเดิมอีกครับพี่น้อง อึ๊บ โอ้ย ตก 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 วันนี้ลูกน้องบ่เห็นพี่น้อง จักไปไสบุ มือปืน จังเขาฆ่าตายแล้วคือเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย บ่เห็นเลย มื้อนี้บ่เห็นมานำเลย บ่ได้มาก่อกวนเลยครับมื้อนี้ คิดฮอดมันอยู่ครับ มันบ่เห็นมันมื้อนี้ นี่มาเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็กู้แล้วพี่น้องเอ้ย มื้อใหม่ใส่อีกครับ มันห่างจักสองสามมื้อครับ มันกินกุ้งมื้อแล้ว โอ้โห หลังนี่หลายพี่น้องเอ้ย นี่ด้วยครับพี่ หลังหลายพี่น้อง โอ้ หลังนี่หลายพี่น้องเอ้ย โอ้ เด็กการพี่น้อง หลายพี่น้อง หลังนี่หลายพี่น้อง โอ้ หมานครับ ยั่วๆ โอเคครับ มันหมานยั่วๆ หลังนี่ ทางนั้นก็หอยครับ โอ้ หมานแล้วครับ โอ้ สุดยอดเลย หลายแฮงครับกุ้ง หลังนี่หลายแฮงพี่น้อง หลายแฮงครับ หลายแฮง โอ้ เยอะๆ พี่น้อง